เยอะครับทุกคน ผมจับ ไม่กี่ต้นเองนะครับ น้อยเดียวกับต้นไม้ยะลาบยักษ์นะครับผม กวางนะครับ ตัวงงๆไม่ค่อยมีแล้วครับผมมันส่วนมากช่วงนี้ก็จะเริ่ม เริ่มหายแล้ว เพราะว่าบางตัวเนี่ยร่วงตายตามกกก็มีเยอะแยะเลย นะครับ ส่วนตัวนี้จะมีแมทนะครับ หรือว่าตัวเมีย <laughs> ตัวเมียกับตัวผู้นะครับ เล็กๆนะครับ แล้วก็ใหญ่ๆก็มีงงๆนะครับลอกกันแล้วครับผมสองตัวนะ แต่อีกแถบนึงมันอยู่ฝั่งคลองนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ข้ามไปนะครับ อันนี้ก็จับมารีวิวให้ดูนะครับ ผมไม่ได้เอาไปทำอะไรนะ จับมารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับผมเดี๋ยวก็จะปล่อยนะครับ เยอะครับผมทั้งบ้านผมนะครับ หาง่ายครับผม ถ้าไม่ตรงไหนไม่มีสารนะ แต่ถ้าถ้าที่มีสารนะหาหาให้ทั้งวันก็ยังไม่เจอนะครับ เราต้องไปที่ว่ามันไม่ค่อยมีสารเคมีนะครับ เพราะพวกนี้มัน มันต้องไข่ในดินเนาะถ้าเกิดน้ำท่วมเนี่ยมันก็ไม่มีเหมือนกันมันตายนะครับผม มีหลายๆท่านนะครับ ที่ทักมาทางเหนือนะครับ ผมปีหน้าเจอกันนะครับ สำหรับเขางงๆที่อยากเอาไปชนนะครับ แต่ตัวเมียไม่ไม่จับนะครับ ผมจะดูเขางงๆอย่างเดียวค่อยว่ากันใหม่นะครับสวัสดีครับ